ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเอาอะไหล่นะครับ เอาอะไหล่เจ้า6ล้อ โอ้ ครับ เอาอันนี้เทเลอร์ป่ะ เทเลอร์ทำไมทำไมพับแบบเนี้ย
หัวล่างครับ
แล้วทำไมต้องทำหางแบบเนี้ย
ดัดแปลงใหม่ครับ
ดัดแปลงใหม่ทำใหม่เลย โอ้แจ๋วเลย
นี่เขาทำเองนะเนี่ย
<laughs> อ๋อทำที่จับไปบังโคลน
ครับ เขาเรียกอะไรรั้วกั้นบอกเขาพูดเป็น ฮะ นี่ไงที่เคยเห็นรั้ว เออรั้ว
อันนี้ทำราวข้าง โอ้โหขึ้นโครงเองเลย นี่ครับครบเซต พ่นสีโอ้ ดูทำไมมันพับอย่างเงี้ย
อ๋อมันเป็นปกติครับที่เรายกขึ้นสูงเกิน เดี๋ยวว่าลมอัดเข้าไปก็กลับมาปกติครับ
นี่ <laughs> โอ้ครบเซตเลยครับพ่นสีไปพร้อม พ่นสีคัสซีครับ ระบบถุงลม ครับสวัสดีครับ ครับ มาเอาอะไร มาอย่าง มาเลยนี่ โอ้ อันตราย
นอนเลยแกเล็กครับแกเล็กนอนเลย
นี่ มาแล้ว โอ้ย
เขาเรียกอะไรวะเนี่ย
ไอ มันเป็นไอตัวนั่นแหนบของไอเมกาตอนเดียวหัวตอนเดียว ของผมมันแตกทั้งสองข้างเลย
หูมันนะ
ครับหูแหนบอะ แตกเลยต้องสั่งมา ข้างละ 2,500 โอ้ย นั่นตัวปันดำ ช่างแล้ว นั่นเลย ลูกพี่ดิ
ที่อยู่แถวโน้นผมเดิน
เดินไปไหนอ๋อเดี๋ยวคอยก่อนก็ได้เป็นไรดอกเดินถ่ายคลิปก่อน <laughs> มาแล้วครับอะไรเรา อะไรอะไรอะไรโอ้ยตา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 ย ผมซื้อรถเก่าเข้ามาไงซื้อต่อมืออ่ะ วุ่นวายไปหมดเลยครับ โอ้ อันนี้ใส่แหนบ วุ่นวายเลย งานคันนี้ก็เพิ่งแต่เอามาครับเดี๋ยวก็เอามาย่นเป็นดำนะครับ คันนี้เป็นรถ ล่อง นี่ เครื่อง เอามาย่นเอามานุ่นเป็นรถ ดำฮีโน่สมอ
อะไรไม่กล้าเลยมอน้ำที่ใส่ละ อะไร ที่ใส่มอน้ำ ดัง
นี่พ่นสีเองเลยอะไรเองเลยครับ แล้วก็ หัวก็จะเอาไป ทำสีใหม่หรือเปล่าหรือว่าไม่ทำ โอ้แจ๋วเลย53โอ้ แจ๋วแล้วครับ เห็นเลยเดินเข้าไปในบ้านนะเนาะ ลูกพี่อ่ะ เดินไปไหนอ่ะ
มาครึ่ง
โอ้ ต้องไปถามนู่น
เยี่ยมตัดเลยใช่ไหม
ตัดเมื่อกี้เองไปไหนแล้ว อ่ะ สวัสดีครับจานโอ โอ้เอา
เบอร์ไหนครับเบอร์ไหนเนี่ย
ไม่มีเบอร์หรอก
ดินแดงด้วย
อันนี้เขาให้มาเก็บเงาเก็บอะไรแบบนี้วะ
ส่งงาน
อันนี้เสร็จยังนี่เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับโรงงาน
ไอ้คันนี้ก็ทำอะไรอ่ะ ทำกระบะ กระบะล่องเหรอ
ไม่มันเป็นกระบะแบบ
กระบะแบบไหนกระบะเนี่ย
บาเลย
บะเหล็กบะมิเนียมนะ
ขึ้นโรเบตไป
นี่
ครับโรเบต
อ๋อ คนที่ไหนมาซื้อไป
ภาคกลางครับ
คนภาคกลางโอ้ดูเครื่องมันนี่ครับโอ้ เครื่องกี่แรงนี่
380
38เลยวะ โอ้ฮีโน่38เขาเอาไปทำกระบะที่นู่น
ครับ มาคนเดียวเป็นหน้า
มาสองคอยจ่ายตังค์แล้วก็จะกลับแล้วไปย้ายรถแมคโครอีก
ไปที่ไหน
นั่นแหละ
เฮ้ยอยู่ไหนกัน
ไหน ติดตีโน่นอยู่นอนอยู่หน้ารถ
โอ้ลงมาแล้ว
ไม่ลง โอ้จานโอเขาได้มาเก็บรายละเอียดอย่างนี้แหละครับ ล้างภายนงภายใน เก็บรายละเอียดให้ดูสวยงาม อันนี้ก็ฝีมือจานโอทั้งหมดแล้วครับ ใช่ธรรมดา จานโออยู่ถูกที่แล้ว อันนี้เลยเขาเรียกว่าอยู่ถูกที่ถูกทาง โอ้เงาแวบเลย เก็บคันนี้ก็ส่งครับ เดี๋ยวให้ เขามายกเอาไปหางโรเบตมาขนไปส่ง ภาคกลาง จังหวัดอะไรอ่ะ อ๋อไม่รู้ทำไมรู้แต่อยู่ภาคกลาง อ๋ แจ๋วเลยครับ โอ้ใครจำรถเจ้าของได้ดูคลิปเนี่ยยิ้มเลยอ่ะ สะอาดเลยครับผมโอ้ยดูภายในดิครับ จานโอจัดให้ โอ้ ดูดิครับดูภายในดิ สวยเลย เหมือนรถใหม่เลยครับ เช็ดถูล้าง โอ้ยติดเป็นรอยในมือหรือเปล่านี่ แจ๋วเลยครับ อันนี้700เนาะ โอ้โหสวยเลยครับ แจ๋วเลยโอ้โห ครับเดี๋ยวก่อนติดตามคลิปต่อไปครับครับคลิปนี้ bye bye ครับผมอยู่กับอู่ชายใหญ่ครับมาเอาอะไหล่6 ล้อครับสวัสดีครับ